ทายาทสาวผู้มั่งคั่งไปเยี่ยมบ้านแม่สามีเป็นครั้งแรกและต้องตกใจเมื่อไก่แก่ตัวหนึ่งบินผ่านหน้าเธอไป เมื่อเห็นสัตว์ปีกวิ่งพล่านอยู่ในลานบ้านเธอจึงรีบวิ่งเข้าบ้านราวกับหนีเอาชีวิตรอด แม่สามีคิดว่าเธอปรับตัวเข้ากับชีวิตชนบทไม่ได้และพูดตรงๆว่าหากเธอไม่ชินก็สามารถหย่าแล้วกลับบ้านไปได้ แต่เธอไม่มีทางกลับไปได้อีกแล้วหนึ่งวันก่อนหน้านั้นพ่อของเธอหยิบสัญญาการแต่งงานออกมาสองฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นของตระกูลกู้ผู้มั่งคั่งและอีกฉบับเป็นของครอบครัวชนบท เธอรู้ดีว่าพ่อของเธอต้องการให้เธอแต่งเข้าตระกูลกู้ เพราะตระกูลนั้นเต็มไปด้วยอันตราย และเธอไม่เคยเป็นลูกสาวคนโปรดเลย แน่นอนว่าพ่อของเธอยื่นสัญญาการแต่งงานของตระกูลกู้ให้ ในตอนนั้นเองน้องสาวที่แอบฟังอยู่ก็พุ่งออกมาและกล่าวหาพ่อว่าลำเอียง เธอยืนกรานที่จะเป็นคนแต่งเข้าตระกูลกู้แทนแม้กระทั่งขู่ว่าจะตายถ้าไม่ได้แต่ง หญิงสาวพยายามห้ามแต่น้องสาวกลับตบเธออย่างแรง น้องสาวบอกว่าในฐานะพี่เธอควรยอมให้น้อง อีกทั้งเธอยังเป็นหมันอยู่แล้ว หญิงสาวหัวเราะเยาะการเป็นหมันของเธอเป็นราคาที่เธอจ่ายเพื่อช่วยชีวิตน้องสาวไว้ในอดีต สุดท้ายเธอยอมตกลง ให้น้องสาวแต่งเข้าตระกูลกู้ในขณะที่เธอแต่งเข้าครอบครัวชนบทแทน แต่เธอเตือนน้องสาวว่าอย่าได้เสียใจภายหลัง น้องสาวประกาศอย่างหนักแน่นว่าเธอจะไม่มีวันเสียใจ พ่อของพวกเธอถอนหายใจตำหนิว่าพวกเธอทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง แต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้เป็นไปตามนั้น